ตายเลยนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไม่รอดนะคะ ธรรมดานะคะ กระเทียมหัวหอมเนี้ยค่ะ เธอก็ไม่ต้องคิดสิว่าเขาฉีดยา แกก็บอกว่า ตัดใจค่ะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาถอนผักทิ้งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ทักทายจากประเทศเซอร์เบียนะคะ ยามบ่ายๆนะคะ โคล่า เฮ้ย ค่ะทุกคนทักทายจากเซอร์เบียนะคะ ตอนนี้ก็ อุ้ยจะหกโมงเย็นแล้วค่ะ ทุกคนดูแดดนะคะ นี่ยังจะหกโมงเย็นอีกสิบนาทีนะคะ แดดขนาดนี้ค่ะทุกคน ร้อนมากเลยนะคะ วันนี้คือใจยังหนักเลย อุ้มจะพาทุกคนมาถอนผักนะคะ ทิ้งค่ะ radish นะคะ แปลงนี้นะคะ ที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วที่สวยๆนะคะ ทุกคนผ่านไปไม่กี่วันนะ แมงนะคะ มาวางไข่ค่ะทุกคน เดี๋ยวอุ้มถอนให้ดู ปลอยโคล่า เดี๋ยวนะคะ วันนั้นอุ้มถอนไปแล้วค่ะทุกคน อุ้มเจ็บใจมากเลย อุ้มก็นั่งถอนอะถอนทิ้งเลยค่ะ เนี่ยอันนี้คือเป็น radish นะคะ ที่เป็นหัวสีขาวๆนะคะ เขาจะเผ็ดนะคะ ทุกคนออกจะเผ็ดๆหน่อยนะ คือเนี่ยถ้าบางอันอะจะไม่มีแมงเลยค่ะ ทุกคน แต่ถ้าอุ้มถอนมาห้าต้นนะคะ สามต้นอะแมงนะ อุ้มก็เลยถอนถอนถอนแบบอยากจะร้องไห้น้ำตาตกในเลยค่ะ คืออุ้มไม่ใช้สารเคมี อุ้มไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ อุ้มก็ใส่แต่ปุ๋ยขี้ม้ากับปุ๋ยน้ำนะคะ ของขี้ม้านะคะ ที่อุ้มหมักไว้นะ แล้วก็มีปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะคะ แค่นั้นเขาก็สวยแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าแมงนะคะ เขามาวางไข่เป็นตัวหนอนเลยค่ะ ทุกคน หนอนเหมือนหนอนในปลาร้าเลยนะ อย่างนั้นเลย เออ จริงๆ อุ้มก็แบบเศร้าใจมากเลยนะ ยานอสก็บอกว่าเธอก็ไม่ต้องปลูกละ เธอไปซื้อกินไป เธอจะได้เลิกเศร้าใจนะ อุ้มก็แบบอุตส่าห์ดูแลมา หมดกำลังใจมากๆเลยค่ะ ทุกคน หมดกำลังใจก็หงอยไปหลายวันเหมือนกันนะคะ จน เอ่อ ยานอสบอกว่าถ้าไม่ happy นะคะ ก็ไม่ต้องทำแล้วก็ปล่อยทิ้งมันไปเราก็ไม่ได้เนาะ เราก็แบบสัญญากับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แล้วนะคะว่า เอ่อ ผักของเราปีนี้นะคะ อุ้มจะลองปลูกเนาะปีแรกนะคะ อุ้มอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะว่าปีนี้นะคะ เป็นการทำสวนปีแรกของอุ้มกับยานอสเลยนะคะ ทั้งต้นผลไม้นะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่ากี่ต้นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ผักเนี่ย อุ้มก็ต้องมาลองนะคะ ว่าดินที่อุ้มบ้านของเราอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นดินทรายนะคะ ทุกคน มันไม่ใช่ดินทรายแบบบ้านเราภาคอีสานนะอะ บ้านเราดินทรายภาคอีสานเนี่ยปลูกผักงามจ้า ตอนเช้าๆยิ่งหน้าหนาวปลูกผักงามนะ แต่ที่นี่นะคะ ทุกคน โซนฝั่งบ้านอุ้มนะ มันจะเป็นดินทรายอย่างนี้ นี่ค่ะทุกคน มันจะเป็นดินทรายเหมือน เหมือนทุกคนไปเดินอยู่หาดพัทยาเลยค่ะ มันจะเป็นดินทรายอย่างนั้นเลยนะคะ ที่อุ้มซื้อดินมาเพิ่มนะคะ ดินดำมันก็ มันก็เก็บแค่ความชื้นได้แค่บางส่วนค่ะทุกคนไม่ได้เยอะเลยนะ คืออุ้มรดน้ำผักตอนกลางคืนใช่ไหมคะ ตอนหนึ่งทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ย พอตอนเช้ามาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ย หน้าดินมันก็จะแห้งแล้วค่ะทุกคนเหมือนไม่ได้รดเลยนะ ดังนั้นก็เลยแบบ อุ้มหนักใจกับการปลูกผักบางชนิดมากเลยนะคะ โดยเฉพาะพวกผักกินหัวนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะทุกคน ในทางกลับกันนะคะ พวกถั่วลันเตานะคะ พวก คะน้านะคะ พวก เอ่อ คะน้าเคน แล้วก็พวกคะน้าใบหยิกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน รดน้ำนะคะ เหมือนเหมือนกันกับผักไทยเลยนะ แต่สวยมากเลยนะคะ ผักของฝรั่งน่ะ ในโซนของของฝั่งบ้านอุ้มน่ะ มันงามงามค่ะทุกคน ลองผักอื่นๆก็ได้เนาะ อย่างพวกมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย ปลูกง่ายค่ะทุกคน มะเขือเทศเขาชอบดินทรายนะคะ เออ รดน้ำให้เขาหน่อยเขาก็ขึ้นแล้ว แตงกวาฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ พูดไปก็หนักใจไปค่ะทุกคน <chuckles> หนักใจจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถอนผักทิ้งกันนะคะ แล้วก็เก็บกวางตุ้งกันค่ะ มาค่ะ นะคะทุกคน นั่งอยู่ตรงนี้แหละอะ นั่น นั่งจงแปลงผักตัวเองพังเลย ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือหมดแล้วค่ะทุกคน ยังไม่ได้ไปซื้อเลย ยากจนมากนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เวลาอุ้มถอนมา มันก็จะเป็น มันจะมีแมงอย่างนี้นะคะ ตรงโคนที่อยู่ใต้ดินนะ มันก็จะมีแมงค่ะ ส่วนตรงข้างบนตรงเนี้ยมันก็สวยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาเพิ่งมากินนะทุกคน แมงเพิ่งมาได้ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆนี่เองค่ะ ช่วงที่ร้อนแบบเนี้ยค่ะ ติดกันสองอาทิตย์เนี่ย ลุงนะคะข้างบ้านมาแซวนะคะ ฉันบอกเธอแล้วว่าให้ฉีดยา <chuckles> ลุงมาแซวว่า เธอจะทำออร์แกนิกทำไม ฉันบอกเธอแล้วว่าให้ฉีดยา แกก็บอกว่า ฉันบอก เอ่อ ให้เธอทำใจตั้งแต่แรกแล้ว อุ้มก็บอกว่า ฉันน่ะปลูกกินเอง ฉันไม่อยากฉีดยานู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วแกก็บอกว่า ที่เนี่ยใครๆเขาก็ฉีดยาทั้งนั้นแหละ ยกเว้นผักบางชนิดที่พวก ที่พวกแมลงเขาไม่ค่อยชอบนะ แต่ส่วนมากเขาก็ฉีดทั้งนั้นแหละ เธออยู่ไหนมาอะไรประมาณนี้ <chuckles> นางก็แบบเอากระดาษนะคะ แบบบอกว่านี่เอากระดาษ เอ่อ มาเดี๋ยวฉันจะจดให้นะว่า เธอต้องซื้อ ยาตัวไหนบ้าง ก่อนที่เธอจะปลูกผักนะ เธอก็จะต้องแบบโรยยาฆ่าแมลงตัวนี้ แล้วเสร็จแล้วอ่ะ พอมันขึ้นเธอก็ต้อง ฉีดตัวนี้ค่ะทุกคน อุ้มก็เลยแบบ อื้อหือ แค่ได้แบบ แค่ได้ยินนางพูด อุ้มก็แบบไม่ค่อยแบบ เออ ถ้าอย่างนั้นกินอันไหนได้ก็กิน อย่าง อย่าง radish นะคะ ถ้าอุ้มถอนทิ้งทุกคน แต่อุ้มจะกินใบเขานะ ใบเขาก็จะ เวลาเรากินนะคะ มันก็จะแบบเผาๆขึ้นจมูกนะ แล้วก็มันจะมีความเผ็ดๆเหมือนกับเรากินผักกาดเขียวบ้านเราอะค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปดองมันก็จะเขียวๆขมๆใช่ไหมคะ นั่นน่ะอันเดียวกันเลย อุ้มก็กินในนี้แหละค่ะ เวลากินส้มตำกินปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้มก็จะมาเก็บประจำเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะทุกคนเราตัดใจถอนผักทิ้งแล้วนะคะ ตรงแปลงตรงนี้นะคะ เพราะว่าแมลงนะคะ แมลงตัวนั้น ต้นนี้มีเยอะมากมายนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เวลาอ้อมถอนมา นี่แค่ไม่กี่วันเองนะคะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะ สภาพเป็นอย่างนี้เลย แล้วมันก็จะเฉาตายนะคะ เดสมอเร่ไปเลยนะคะ อ้อมก็นะคะ มาถอนผักกันค่ะวันนี้ ถอนด้วยน้ำตาตกในไปด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ตกแล้วนะ แต่เมื่อสองสามวันที่แล้วตกนะคะ เพราะแบบว่ารับไม่ได้เลยค่ะทุกคน รับไม่ได้ มันก็ถอนอะ เนี่ยค่ะ มันจะมีแต่แมงค่ะทุกคนเห็นไหมคะ สามอันตะกี้ไม่มี แต่อันเนี้ย อันที่สี่เนี่ยเนี่ยค่ะ มันจะมีหนอนตัวขาวๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ยเต็มเลยนะคะ ตอนแรกอุ้มก็เอานะคะ สูตร ยาฆ่าแมลงนะคะ จาก YouTube นะคะ ใน เอ่อ YouTube ที่เมืองไทยนี่แหละ ที่เขาแบบว่า เออ ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ แบบเป็น อ่า เป็นออร์แกนิกนะคะ พวกใบยาสูบอะไรต่างๆเงี้ยนะคะ อุ้มก็เอามาฉีดเขาก็ไม่ไปค่ะทุกคน เขาหน้าด้านมากๆเลยนะ อ่ะ เขาแบบไม่ไปเลยค่ะ อุ้มก็เลยแบบฉีดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ประมาณ เป็นอาทิตย์อยู่นะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ฉีดประมาณ ประมาณสองวันนะคะ อาทิตย์ละสองวันนะ เขาก็ยังไม่ไปค่ะทุกคน สุดท้ายนะ อุ้มก็เลยแบบตัดใจนะคะ เห็นไหมคะ บางอันน่ะ เขาก็ไม่กินนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน แต่ว่ามันหัวเล็กมากเลยอันเนี้ย มันต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ อุ้มก็เลยตัดสินใจถอนทิ้งแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ปลูกใหม่ ปลูกอะไรก็ได้นะคะ ที่เราแบบชอบกินเนาะ นี่ปลูก วันนี้พี่กอมก็บอกว่าพี่ก็ถอนผักกาดทิ้งแล้วนะ แกว่า พี่ก็ถอนผักกาดทิ้งแล้วนะ ผักกาดบ้านพี่แกว่าอย่างนี้นะ แต่ฝั่งบ้านพี่กอมอ่ะ ดินเขาดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าแบบ เขา แต่ก่อนน่ะ บ้านหลังนั้นนะมีคนดูแลอะค่ะ แล้วเขาก็ดูแลบำรุงรักษาเป็นอย่างดีเนาะ มีแบบซื้อปงซื้อปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาใส่ แต่ของบ้านอุ้มก็คือ ถ้าพี่ๆทราบนะคะ ก็คือ ตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเป็นไร่นะคะ ไร่องุ่นนะคะ ทั้งแถวเลย แล้วพอพ่อนะคะ พ่อปู่กับแม่ย่านะคะ อ้าว ขโมยผักแล้วลูกเรา พอพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ ซื้อไว้เมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้วค่ะ จนไปอยู่เยอรมันนะคะ ก็คือแกเขาไม่ได้มาอยู่เลยนะ เขาจะมาแค่แบบอาทิตย์ สองอาทิตย์ แล้วเขาก็จะกลับไปอยู่เยอรมันนะคะ แล้วที่ดินตรงนี้มันก็จะเป็นปล่อยว่างค่ะ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีอะไรเลย ก็ปล่อยให้พืชให้หญ้า ตรงนี้ก็ขังนะคะ ตรงที่แต่ก่อนมันเป็น เขาก็จะขังให้คุณลุงนะคะ ปล่อยไก่ แกก็จะไก่ก็จะกินหญ้าตรงนี้ค่ะ ทุกคนอย่างมีความสุขเลยนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ มันก็ไม่ได้มีการบำรุงดูแล ไม่มีการใส่ปุ๋ย ไม่มีการซื้อดินดำมาถม ก็คือมันไม่คุ้มอะค่ะ เพราะว่ามันทรายล้วนๆค่ะ ทุกคนทราย ทรายเนี่ย <chuckles> ทรายล้วนๆเลย มันก็เลยแบบ ก็เลยพ่อก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ปลูกต้นไม้อะไรไว้เลย ก็คือปล่อยปละละเลย ก็คือไม่ได้สนเลยเนาะ แล้วพอเรามาอยู่อะทุกคน สี่สิบ กว่าปีผ่านไปอะ อุ้มก็เลยต้องคิดตรงนี้ด้วยนะคะ อุ้มก็ไม่อยากให้พี่ๆเสียใจนะคะ กับอุ้ม เพราะว่าอุ้มก็เสียใจอยู่นะ ก็แบบคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องไม่ง่ายแน่ๆเลยนะ เนี่ยค่ะทุกคนหนอนเต็มเลยเนี่ย เนี่ยเพิ่งมานะเนี่ยเพิ่งมา อุ้มให้ดูอีกนะ อี อ้าวหล่นแล้วค่ะทุกคนไม่เห็นเลยอะ เนี่ยค่ะมันอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย อุ้มก็เลยแบบเอออ่ะนะทำใจแต่อุ้มก็แบบ ไม่อยากให้พวกพี่ๆนะคะ หรือน้องๆที่แบบเชียร์นะคะทำสวนผักนู่นนี่นั่นนะคะเออลองผักไทยนู่นนี่นั่นอุ้มก็อยากลองนะคะ ทุกคนอุ้มก็อยากปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่ามันขึ้นนะแต่มันก็สภาพตามที่เห็นนะโคล่าไม่เอาหรอก แต่สภาพมันก็แบบตามที่เห็นค่ะทุกคนอุ้มก็แบบเสียใจเหมือนกันนะคะ เสียใจอยู่นะ ยานอสบอกว่า แล้วเขาแซวนะคะยานอสมีการแซว แล้วผักที่เธอซื้อกินที่ตลาดอะเธอคิดว่าเขาไม่ฉีดยาเหรออุ้มบอกว่า เออ เธอก็ไม่ต้องคิดสิว่าเขาฉีดยาแกก็บอกว่า ที่ผักเขาสวยลูกโตๆนะคะ ใบเขียวๆเขาก็ต้องฉีดยากันทั้งนั้นแหละ เธอไปอยู่ส่วนไหนของโลกมา เธออยากจะปลูกผักแล้วก็แบบไม่มีแมงอะไรเงี้ย ไม่ให้กินลูกไม่ให้กิน อุ้มก็เลยแบบ ทำใจค่ะทุกคน แต่อุ้มก็จะพยายามนะคะ ปลูกผักที่แบบแมงเขาไม่ค่อยชอบนะคะ อย่างพวกอย่างที่บอกนะ พวกคะน้าอะไรเงี้ย พวกผักกินใบอะค่ะทุกคนที่เขาแบบ ที่เราสามารถดูแลจากข้างนอกได้นะคะ อย่างพวกหัวอย่างเงี้ย เราดูแลไม่ได้เขามาตอนไหนเราไม่รู้เลยค่ะทุกคน พออยู่ๆนะ ผักเราก็เริ่มมีใบมีเหลืองๆค่ะ พอมีเหลืองๆปุ๊บ อ้าวบางต้นนะคะก็ เฉา เนี่ยมันจะมีหนอนด้วยค่ะทุกคนเนี่ย เนี่ย นี่ค่ะเราก็จะกินใบเข้าไปเนาะ สวยแต่กินหมดเลย เนี่ยกินหมด กินหมด แมงกินนะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างสวยเลยใบอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้รอด อันนี้ก็ไม่รอดนะคะทุกคนดูมีหนอน อันนี้รอด ถอนให้หมดเลยค่ะ ถอนทิ้ง เอาแต่ใบมันไปกินนะคะ เนี่ยใบมันกินกับน้ำพริกนะคะ ส้มตำอร่อยนะคะ กระเทียมหัวหอมเนี่ยค่ะ แมงทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน แมงนะคะ มากัดกินนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตายเลยนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไม่รอดนะคะ อันนี้ก็น่าจะอีกไม่นาน ตายไปหลายต้นแล้วค่ะ แมงมากินนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน แมง เนี่ยรดน้ำเมื่อวานนะคะ ตอนกลางคืน เดี๋ยวก็จะได้รดน้ำแล้ว สภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้มันยังไม่ค่อยโต อ๋อนี่งามค่ะ แปลงนี้ยังไม่ค่อยกิน แปลงนี้ยังรอด แต่แปลงเมื่อกี้นะคะ หมดทุกอันเลยค่ะ ไม่เหลือ แปลงนี้นะคะ กำลังลูกกำลังติดเลยนะคะ แต่ว่าจะรอดไปได้สักกี่น้ำนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะต้องถอนรีบถอนละ ได้ติดน้อยนะคะ ไม่บายค่ะทุกคนเนี่ยค่ะมาแล้วเช้าๆอย่างนี้เลยนะคะ มาแล้วค่ะหนอน หนอนนะคะ มากินผักของดิฉันหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ นี่นะคะเพิ่งมาจ้ะทุกคนมันเพิ่งมานะเนี่ย แปลงนี้ก็โดนนะคะ จัดการไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ต้องถอน ไม่ติดหัวเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ตายแล้ว แต่อุ้มชอบใบเขาจริงๆนะคะ ทุกคน อันนี้พูดจริงๆนะใบเขาอร่อยกว่าหัวนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะกำลังงามเลยนะคะ แต่อุ้มจะถอนทิ้งเลยค่ะ ทุกคนกำลังอ่อนๆนะคะ หัวอ่อนๆเลยนะคะ ใบอ่อนๆเลยนะ อันนี้เมื่อวันนั้นเจอแดดแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนกำลังอ่อนๆเลยจ้าเนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ว่าแมงมาแล้วค่ะ อุ้มจะถอนให้หมดแปลงเลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะ อุ้มก็จบคลิปไปด้วยความรู้สึกแบบเศร้าๆยังไงไม่รู้ค่ะทุกคนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะลงแปลงลงผักอันใหม่ค่ะเนาะสู้ๆลุ้นๆกันไปค่ะว่าผักอันไหนที่เหมาะกับสภาพดินของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันในคลิปต่อๆไปในเดือนต่อๆไปนะคะว่า สภาพแปลงผักหลังบ้านของอุ้มนะคะ มันจะเป็นไปในทางลักษณะไหนเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ ที่มีให้อุ้มในการทำแปลงผักการทำสวนผักนะคะ เดี๋ยวยังไงกันซะก็เนาะเดี๋ยวเอาจบคลิปแค่นี้ดีกว่าค่ะเศร้าค่ะทุกคนเศร้าจริงๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วค่ะทุกคนถ้าแบบเอ่อใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็แนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมาตอบค่ะทุกคนแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะกำลังใจดีๆค่ะทุกคนสำหรับวันนี้อุ้มไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ กินใบมันไปแล้วกันนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ลุงบอกเราแล้วค่ะว่า อืม เธอปลูกพวกมีหัวนะ เดี๋ยวตอนเธอเก็บผักเธอจะรู้นะ นางก็ว่าอย่างนี้นะคะ ก็รู้จริงๆค่ะทุกคน ก็ไม่ได้กินหัวเลยค่ะ ได้กินแต่ใบนะ ถอนนั่งไปก็ถอนไปบ่นไปนะคะ แล้วจริงมันต้องได้สวยๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันไม่ได้อะค่ะ แมงมันมากินแล้วอะ ต้องถอนผักทิ้งแล้วนะคะ เนี่ยกัด กัดฟันนะคะ กัดฟันเสียใจมากๆเลยนะคะ ถอนผักทิ้งนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ไปค่ะ